ละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นหรือจะเป็นทางด้านของทุเรียนก็ดีค่ะมามากเขาให้หนูชิมแบบว่า เป็นแก่มาทั้งยวงเลยค่ะ น่ารัก น้ำลายปูเจ้า เข็ดฟันปุ๊บเนี่ยเปรี้ยวปากเลย เปรี้ยวปาก อ่า อาชิมก่อนนะคะชิมก่อนสดชื่นจริงๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตฝากไว้นะคะอ่าแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> ชิมแล้วเปรี้ยวปากไม่หาย ถัดมาสุมาลีนะคะมีส้มโอทับทิมราคาสองพันนี้แล้วรีบด่วนเลยนะคะณลานสดๆจากสวนมากมายเลยส่งตรงมาจากภาคใต้นะคะมากกว่าสิบจังหวัดมาให้ชาวเชียงรายชาวเหนือของเราได้เปรี้ยวๆใช่ไหมคะตื่นสดชื่นเลยขับเลือดลมต่างๆนะคะรักษาสุขภาพร่างกายตั้งแต่ภายในออกมาจ้า นี่สนใจมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะย่อ ผลไม้เยอะจนตอนนี้มีเงาะโรงเรียนเงาะที่เขาการันตีเป็นเงาะต้นแบบเลยนะคะเป็นเงาะโรงเรียนจากนาสารสุราษฎร์ธานีค่ะใครที่สนใจนะคะของแท้สดนะคะทุเรียนเสด็จน้ำจากยะลานั่นเอง
น้องในกลุ่มในกลุ่มทั้งทั้งพวกอีกรวมแล้วก็ หลายท่านได้เชิญไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะมาร่วมได้มาอ่าเขาเรียกว่า
มหกรรมไม้ผลอัตลักษณ์ภาคใต้หกหกขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้
แต่ละจังหวัด ที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติ ไม้ผลอัตลักษณ์ไม้ผลคุณภาพดีจากภาคใต้จังหวัดนี้เลยบอกว่าสุนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ งานที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้า นะครับ ก็ฝากทาง ท่านแขกผู้มีเกียรติฝากหัวหน้าเดียวและก็ทีมงานเนาะช่วยกันประชาสัมพันธ์ทุกภาคส่วนนะครับ ขอบคุณหัวหน้าเดียวเจ้าบ้านแล้วก็ทีมงาน
เรียนเชิญวางสัญลักษณ์พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้พิธี เปิดงานมหกรรมไม้ผลและตอนนี้นะคะของดีมากมายจากภาคใต้ สู่จังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกดไลค์ค่ะกดไลค์ผลไม้นานาชนิดค่ะ จากเกษตรกร สินค้าคุณภาพดีรสชาติอร่อยปลอด จากสารพิษนะคะจากกลุ่มเกษตรกรแปลงที่ได้พูดคุยเยี่ยมชมกับเกษตรกรที่เดินทางมาจากภาคใต้เราจะมีทั้งช่วงของการประชาสัมพันธ์แนะนำสิน
เออเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลไม้คุณภาพดีนะครับผลไม้ที่มีความเป็น อัตลักษณ์ของภาคใต้นะครับโดยข้างหลังเนี่ยโดยเฉพาะของบูธของจังหวัดกระบี่นะครับได้ก็เอาได้เอาทุเรียนนะครับจากอำเภอเขาพนมนะครับซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอปลายปลายพระยาตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นทุเรียนเอ่อเทือกเขาพนมเบญจานะครับจะเห็นได้ว่านะครับรสชาติ จะหวาน มันแล้วก็นุ่มแล้วก็เนียนเลยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการที่จะเอาทุเรียนดีของเราเนี่ยมาเผยแพร่ให้พี่น้องหรือชาวบ้านทั่วไปในทางเชียงรายนะครับได้ลิ้มลองว่ารสชาติทุเรียนของเราเนี่ย สุดยอด ก็มันก็มีในเรื่องของมังคุดนะครับมังคุดซึ่งมังคุดของเราเนี่ยมันมีความเป็นอัตลักษณ์นะครับโดยเฉพาะมังคุดที่ชุมพร มังคุดระนองมังคุดนครศรีธรรมราชซึ่ง สามสี่จังหวัดตรงนี้เป็นแหล่งผลิตมังคุดที่สำคัญนะครับซึ่งมีมูลค่าการส่งออกนะครับ ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับตรงนี้นะครับซึ่งทุเรียนมังคุดนะครับเป็นมังคุดที่ที่มีคุณภาพเป็นรสชาติดีนะครับนอกจากนั้นก็มีเงาะซึ่งเงาะเนี่ยไม่ว่าที่เป็นเงาะนาสารนะครับหรือว่าเงาะที่ชุมพรอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นเงาะที่ได้รับความนิยมและก็มีชื่อเสียงกับ พี่น้อง คนทั่วไปนะครับที่มีความต้องการที่จะกินเงาะหวานกรอบอร่อยต้องเป็นเงาะทางภาคใต้โดยเฉพาะเงาะที่สุราษฎร์ชุมพรนครแล้วก็สงขลาอื่นๆหลายๆที่ครับโดยเฉพาะในปีนี้ยกตัวอย่างกรณีทุเรียนนะครับผมก็ไม่ได้คิดตัวเลขว่าปีนี้มูลค่า เอ่อทุเรียน ผลผลิตทุเรียนทั้งหมดก็มี หกแสนหกหมื่นสามพัน ตันเศษนะครับโดยเฉลี่ยแล้วพี่น้องเกษตรกร ก็จะขายได้จากสวนนะครับราคาตั้งแต่ร้อยบาทถึงร้อยสามสิบบาทนะครับตรงนี้แต่ตัวเลขตรงนี้มันมันหลายแสนล้านนะครับผมไม่ได้ได้คำนวณนะครับตรงนี้ครับซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในภาคใต้อย่างต่อเนื่องมาแล้ว สี่ห้า ปีนะครับเรียนทางพี่น้องชาวเชียงรายนะครับวันนี้ทางใต้นะครับ ทางภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดก็ได้นำไม้ผลอัตลักษณ์ไม่ว่า ทุเรียน มังคุด เงาะ มะม่วง หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพรสชาติดี มาเพื่อเป็นประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ทางเชียงรายได้มาลิ้มลองนะครับ ซึ่งคิดว่าทางพี่น้องที่อยู่เชียงรายนะครับ งานของเรามีตั้งแต่วันที่ เจ็ด วันนี้จนถึงวันที่ เก้า นะครับ ให้อยากจะเชิญชวนทางพี่น้องจากเชียงรายลองมาลิ้มลองดูว่า ต้องต้องขอบอกว่าลำแต่แต่ครับ